สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีเด็กๆห้อง เค จี ทรี เอ และห้อง เค จี ทรี บี นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณครูเพนจะพาเด็กๆ มาทำอะไรเด็กๆอยากรู้ไหมคะ เอาล่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจ วันนี้เรามีภารกิจ คุณครูเพนมีภารกิจนะคะ แล้วก็มี Teacher หลินแล้วก็ Teacher มิมจะมาร่วมภารกิจวันนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมีภารกิจสำคัญ ตอนนี้ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนก่อน คุณครูเพนจะพาเด็กๆ มาทบทวนท่า เด็กๆจำพยัญชนะกอไก่ทำท่าแบบไหนจำได้ไหมคะ อ่ากอไก่แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพนขอถอยหลังนิดนึง กอไก่ ต่อไปขอไข่ค่ะ ขอไข่ทำ <laughs> เป็นฟอง ไข่ฟองใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ขอขวด เป็นรูปขวด คอควาย คอคน เก่งมาก คอระฆัง ติ้งนอง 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 ต่อไปเป็นอะไรคะ งองู เก่งมาก งองู ใจกล้า ต่อไปเป็น จอจานใช้ดี ชอชิง ให้ปรบมือแบบนี้นะคะ ชอชิง ตีดัง ต่อไปเป็น ชอช้าง วิ่งหนี ซอโซ่ล่ะคะ ซอโซ่ทำยังไงคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอผู้หญิง โสภา ดอชดาสวม พลัน ตอประตัก หุนหัน ต่อไปเป็น ถอฐาน เข้ามารอง ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นอะไรนะคะ เก่งมากๆ ทอนางมุนโทหน้าขาว เหมือนเนื้อผู้หญิงเลย ทอผู้เฒ่าเดินย่อง เด็กๆย่องเหมือนคนแก่ใช่ไหมคะ ทอผู้เฒ่า ต่อไปเป็นนอนเนนไม่มอง ดอเด็ก ต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูเป็นหนูตัวเล็กๆ นอหนู ขวักไขว่บอใบไม้ ทับ ถม อะไรคะ ปอปลา ตา กลม ผอพึ่ง ทำ รัง ฝอฝา ทน ทาน พอพาน วาง ตั้ง ต่อไปเป็น ฟอ ฟันสะอาดจัง พอสำเภา พอสำเภา กลาง ใบ มอม้า คึกคัก ยอยักษ์ เขี้ยว ใหญ่ รอเรือ พาย ไป ลอลิงทำหน้าลิงนะคะ ลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาวต่อไปเป็น สอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลา ผ้าพยอง ออ่างเนืองนองหอนกฮูก ตาโตเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูเพนจะพาเด็กๆไปร่วมภารกิจ ภารกิจของคุณครูเพนจะไปจะไปตามหา จดหมายกันก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณครูเพนมีคนแอบส่งจดหมายมาให้ครูเพนด้วยบอกว่าต้องไปตามหาจดหมายก่อนถึงจะรู้ว่าภารกิจที่เราจะทำเป็นอะไร เดี๋ยวก่อนที่จะไปหาจดหมายเดี๋ยวเรามาทายท่าที่ครูเพนทำก่อน ให้เด็กทายนะคะท่านี้คืออะไร ไก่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 ท่าอะไรคะเก่งมากๆกอไก่ต่อไปอืมท่านี้ อะไรคะ เก่งมากๆสอเสือใช่ไหมคะเก่งมากๆท่าสุดท้ายอืม ชุบ อะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะถอถุงนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูเพนจะพาเด็กไปตามหา ซองจดหมายกันก่อนเราถึงจะรู้ว่าภารกิจของเราคืออะไรเอาล่ะเด็กๆไปกันเลย เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะไปตามหาจดหมายกันเลยโอเคไหมคะมาเลยค่ะ จดหมายของเราอยู่ไหนนะ เดี๋ยวคุณเพนขอมองอยู่ อุ้ยเด็กๆเจอแล้วค่ะ เจอไหมคะ ไม่ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ๊ะอยู่ว่าอยู่ บ้านนางฟ้าหรือเปล่าคะ ไม่มีเลยค่ะ มาทางนี้ค่ะ ห้ามเสียงดังนะคะ อยู่ไหนคะ เด็กๆไม่เจอค่ะมาค่ะมา เอ๊ะหรือว่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเพนขอดูก่อน ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนคะ เด็กๆไปทางนี้ค่ะ เด็กๆช่วยด้วยค่ะ ไม่มีค่ะอยู่ตรงไหนนะ อุ้ยเด็กๆเจอแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ของเล่นเด็กๆ โอ้คุณครูเพนหาไม่เจอ เด็กๆคะเดี๋ยว โอ้โหเด็กๆครูเพนเจออะไรสีม่วงๆนะคะ เด็กๆใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอาล่ะ ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่าข้างในคืออะไร เอาล่ะ ชึบ ว้าว เด็กๆคะ ดูค่ะ จดหมายของเราวันนี้ ใช่หรือยังคะ ตอนนี้คุณครูเพนอ่านได้ไหมคะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูข้างในกันก่อน ยังไม่ได้อีกแล้วเด็กๆ เอ๊ะทำยังไงดีนะ เดี๋ยวเพนขอดูข้างในก่อนนะคะ โอ้โห นี่มาแล้วจดหมายของคุณครูเพน เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยเด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ว่าจดหมายฉบับนี้เขียนว่ายังไง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูด้านในเลยนะคะ โอ้เด็กๆคะ มีสัญลักษณ์ตรงนี้ เป็นจดหมายชี้เข้าอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นล้อนั่นเอง ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น โอ้โห จดหมายบอกว่า ให้กระโดดเท้าคู่ โอ้โห เหมือนตอนที่เด็กเรียนกับ teacher นิ่มเลยใช่ไหมคะ กระโดดเท้าคู่ ชุบชุบชุบ แล้วก็ไปที่ไหนเอ่ย วิ่งซิกแซกใช่ไหมคะ ผ่านกรวย โอเคไหมลูก วิ่งซิกแซกผ่านกรวยแล้วก็ไปเจอพยัญชนะเลยคะ มีชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ และชอเชอ เดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติตามภารกิจอันนี้ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ภารกิจวันนี้จะมีคนร่วมภารกิจกับคุณครูเพนก็คือ teacher มิมแล้วก็ teacher หลินแต่เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราตรงนี้เดี๋ยวจะให้ teacher มิมลองกระโดดนะ กระโดดเท้าคู่โอเคไหมคะอ้าวสาธิตก่อนชึบชึบชึบวิ่งซิกแซกค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วให้สังเกต คุณครูเพนทำท่านะคะ ถ้าคุณครูเพน teacher มิมต้องมองครูเพนนะ ถ้าคุณครูเพนทำท่า teacher มิมต้องแปลงร่าง นี่ แปลงร่างอะไรคะ ดินน้ำมันให้กลายเป็นพยัญชนะตามที่ท่าคุณครูเพนทำเมื่อสักครู่นี้ โอเคไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภารกิจนี้ teacher มิมแล้วก็ teacher หลินจะทำสำเร็จหรือเปล่า โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดู teacher มิมและ teacher หลินปฏิบัติภารกิจหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ Teacher มิมสู้สู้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 ไปเลยค่ะ แปะมือค่ะมาเลยค่ะ ผิวๆค่ะ Teacher ลินผิวๆค่ะ ดูเอลินซอโซ่ค่ะซอโซ่ค่ะ Teacher ลินซอโซ่ค่ะ โอ้โหเด็กๆ ใช่ซอโซ่หรือเปล่าคะ เก่งมากๆค่ะไปเลยค่ะ เร็วเร็วเร็ว Teacher ลินสู้สู้ Teacher ลินสู้สู้ โหเก่งมากๆเลยค่ะ ดำขาวดำขาวดำเอาเร็วไม่เร็วเร็วเร็วสู้สู้เรื่องนี้สู้สู้มินขอ จะสวยเหมือนลายมือเด็กๆหรือเปล่าคะ ไปเลยค่ะที่เด็ก เก่งมากๆค่ะ โอเคมาเลยค่ะ Teacher ลิน ซิกแซกค่ะซิกแซกค่ะซิกแซกค่ะ ชอชิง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  Teacher ลินเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ เด็กๆพยัญชนะอะไรนะ พยัญชนะอะไรเอ่ย เขียนก็ได้ค่ะโอ้โหวิ่งซิกแซกไปเลยค่ะ นี่ขอเสียงปรบมือให้ Teacher ลินและ Teacher มิมภารกิจของเราแน่ มาดูเลยค่ะ เอาล่ะ เด็กๆให้เด็กๆสังเกตเมื่อสักครู่นี้พี่เพนทำท่าอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจด้วยกันว่า Teacher มิมและ Teacher ลินทำสำเร็จหรือเปล่านี่อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรคะท่านี้ชอชิงถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลยค่ะต่อไป พยัญชนะตัวนี้ ใช่ไหมคะท่านี้ใช่ไหมคะ คืออะไรคะชอช้างนั่นเองชอช้างออกเสียงชอใช่ไหมคะชอชิงอ่านออกเสียงว่าชอเก่งมากๆเลยไม่เหมือนกันนะชอแล้วก็ชอโอเคไหมคะต่อไป ตัวนี้นะคะพยัญชนะตัวนี้ คืออะไรคะชอเชอใช่ไหมคะชอเชอคู่กันอันนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องเหมือนมีบางคนเขียนรีบก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> น่ารักมากๆเป็นเขียนอันนี้เขียนถูกต้องนะลูกอันนี้ก็เป็นลายมือที่ถูกต้องเหมือนกันเพราะลายมือของคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถูกต้องค่ะอันนี้ชอเชอออกเสียงชอชอเหมือนอะไรคะชอช้างเลยเก่งมากๆค่ะต่อไป นี่ แบบนี้เลยใช่ไหมคะ เป็นซอโซ่เก่งมากๆค่ะ ซอโซ่อ่านออกเสียงว่าซอโอเคไหมคะ เหมือนกันกับสอเสือไหมลูก ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ออกเสียงซอนะคะ โอเค ฉะนั้นวันนี้เรามีทั้งหมดกี่พยัญชนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้มีสี่พยัญชนะนะคะ เดี๋ยวคุณครูเพนจะบอกวิธีการเขียนที่ถูกต้อง โอเคไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ห้อง โอเคไหมคะ บ๊ายบาย
เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูเพนจะพาเด็กๆมารู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมด สี่ตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตัวแรกกันก่อน วิธีการเขียนเด็กๆจับดินสอ แบบไม่ต้องยกนะลูก เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆนะคะ ดูนะ ลากลงเลยนะคะ ชอชิง ตีดัง โค้งข้างบนเลยค่ะ โอเคไหมคะ อันนี้คือชอชิง ออกเสียงฉอ เห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องยกดินสอนะคะ เวลาเด็กๆเขียนให้ เขียนที่หัวก่อน แล้วก็ลากลง แล้วก็โค้งไปด้านหลัง ม้วนแล้วก็ลากขึ้น ฉอชิง ต่อไปอะไรคะ ชอช้าง ชอช้างก็เหมือนกัน เอาล่ะ เขียน หัวทุกครั้งใช่ไหมคะ แล้วก็ลากลง คล้ายๆกับขอไข่เลย แต่มีหางขึ้นแบบนี้ ชอช้าง ออกเสียง ชอ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปคือ ซอโซ่ เก่งมากๆนะคะ ซอโซ่เหมือนกับชอช้าง แต่มีหัวแตกใช่ไหมคะ เป็นแฉกๆใช่ไหมคะ เอาล่ะ วงกลมหัวก่อนนะคะ ข้างบนเป็นแบบนี้นะ ลากลง เหมือนกับอะไรเอ่ย อุ้ย ขอโทษค่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณครูเพนเขียนไม่ตั้งใจก็จะ ไม่สวยใช่ไหมคะ นี่ เหมือนกับขอขวดใช่ไหมคะ แล้วก็ลากขึ้น อันนี้คือซอโซ่ ออกเสียง ซอ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ชอเชอใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเขียนนะคะ วงกลมหัวก่อนค่ะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ โค้งเหมือนกับพยัญชนะเลยเอ่ย เหมือนพยัญชนะเลยคะ ถอถุงใช่ไหมคะ แต่ว่าถอถุงรวมกับมอม้านั่นเอง นี่เลย อันนี้คือ ชอเชอชอชิงออกเสียงฉอ ชอช้างออกเสียงชอ ซอโซ่ ออกเสียงซอและชอเชอออกเสียง เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ นี่เหมือนกันเลยค่ะออกเสียงชอใช่ไหมคะเรารู้จักทิศทางการเขียนแล้วถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูเล่มนี้กันเลยค่ะ
เล่มนี้มีชื่อว่าหนูรักภาษาไทยเป็นเล่มของเด็กๆมีชื่อของเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้พยัญชนะอะไรเอ่ย นี่เลยฉอฉิ่งใช่ไหมคะเหมือนตัวอย่างที่ที่จะเป็นเขียนให้บนกระดานเลยใช่ไหมคะฉอฉิ่งให้เขียนตามจุดประเหมือนเดิมแล้วก็เขียนเองหนึ่ง สอง สาม สี่ฉอฉิ่งสี่ตัวโอเคไหมคะแล้วก็มีชอช้าง เขียนเองสี่ตัว โอเคไหมคะลูก แล้วก็ ฟึบ ซอโซ่ก็เขียนเองสี่ตัวชอเชอเขียนเองสี่ตัวค่ะฉะนั้นเด็กๆค่อยๆเขียนนะคะลูกเพราะว่า วันนี้มีสองมีสองหน้า มีสี่พยัญชนะเลยฉะนั้นเด็กๆค่อยๆเขียน วันเสาร์อาทิตย์เขียนก็ได้โอเคไหมคะค่ะเดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย